ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พระเณรอยู่ตังใดครับ
ขวาขวาขวา
อ๋อนี่คือ
มาถึงวันนี้วันที่8ก็16วัน
มันขังเลยใช่ไหมครับ
ท่วมแล้วก็ขังเลย
ขังเลย มันลดไปแค่ไหนแล้ว มันเสริมอีกอะ
ตอนแรกมันขึ้นมาประมาณเมตรครึ่งกับ2 เมตรนะ
ครับ
แล้วมันลดลงไปประมาณ ครึ่งหนึ่งอะ
ครับ
แล้วนะรอบที่2นี่มามันก็ขึ้นเพิ่มอีก
อืม
หมายถึงว่าน้ำเก่ามันยังไม่แห้งหมดน้ำใหม่มาเติมมันก็เลยทำให้น้ำนี้เพิ่มขึ้นประมาณเกือบ2
ครับ
เมตร
ครับ
สร้างใหม่ น้ำข้างใน
เอาน้ำ เอาน้ำลงมาถวาย
แรกประมาณ บนหัวเข่าหน่อยนึงนะ
อืม
ครับแล้วก็มันค่อยๆสูงขึ้นเรื่อย
ครับ ครูบานอนอยู่ชั้นไหนชั้นสอง
ๆชั้นสองนะ ครับ
นานยังครับครูบา
ตอนนี้น่าจะประมาณได้ประมาณ10กว่าวันแล้วฮะ15-16 วันละ ตั้งแต่วันที่24
ครับ
ครับ
ให้ไปเจออวนเนาะ
โอ้เจออวนเนี่ย มีดฟันทิ้งอย่างเดียว
ครับก็สถานการณ์ข้างในตอนนี้ครับคือน้ำก็ลึกพอสมควรนะ แล้วก็ทั้งครูบาน้อยแล้วก็ทั้งพระข้างในเนี่ยครับก็เดือดร้อนไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับแล้วก็ในเรื่องของสัตว์ข้างในทั้งหมาทั้งแมวอะไรเงี้ยครับคือ บางตัวเนี่ยก็หิวมากนะครับคือไม่มีข้าวไม่มีน้ำนะครับคือ ระยะทางที่เราจะเข้าไปเนี่ยคือมันระยะทางประมาณ1 กิโลนะครับแต่ การที่เราจะเดินทางเข้าไปเนี่ยคือเราเข้าไปในช่วงเย็นนะครับคือ ทางมันมืดไม่มีไฟระหว่างทาง นะครับก็คือความเสี่ยงคือเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ระหว่างทางเนี่ย สูงมากครับ
ยากลำบากแค่ไหนครับ
ยากมากครับเพราะว่าหนึ่ง เราไม่รู้ระดับน้ำ สองเราไม่มีคนพื้นที่ที่จะคอยเข้าไป
อืม
นำทางให้ น่าจะอยู่แค่อกครับ
อืม
อยู่ประมาณนี้
ครับ
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยพระเณรนะคะที่สถานปฏิบัติธรรมร่มโพทองกู่เบี้ย พบว่าน้ำท่วมสูงบางจุดเนี่ยระดับอกเลยนะคะการเดินทางนี่ต้องใช้เรืออย่างเดียวเลย พระลูกวัดบอกว่าไม่เคยท่วมสูงขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นพระนะคุณผู้ชมสัตว์ ก็ได้รับความเดือดร้อน หมาแมวต้องพากันเข้ามานอนในวิหารที่หน้าพระประธานค่ะของวัดเนี่ย จมกันหมดเนี่ยต้องมาอาศัยวัดแบบนี้นะคะคุณผู้ชมทีนี้ทั้งหมดติดอยู่ในวัดตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา รอบแรกน้ำมารอบหนึ่งแล้วมวลน้ำครั้งนี้ที่ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ยคือระลอก2คือหนักมากช่วง 3-4 ตุลาคมที่ผ่านมามวลน้ำมันไหลเข้ามาท่วมจนมิดหัว ต้องใช้ชีวิตกันอยู่แบบนี้มา 16 วันแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จะช่วยอพยพทั้งพระเณรแล้วก็หมาแมวมาอยู่ในที่ปลอดภัยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ เหน่งนะคะในทีมงานเป็น
ครับผม
Property มากเลยนะคะถ้าไม่ได้วันนี้
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
วันนี้เหนื่อยไหมครับ
อ่า พอสมควรครับ หลายวันละ <laughs> วันนี้
ประมาณกี่ ข้าวประมาณกี่กล่องวันนี้
ยังไม่ได้สักกล่องเลย
ไปแจกไหนบ้างครับวันนี้
<laughs> วันนี้ไปแจกหลายที่ครับ
วันนี้หลายที่
นี่เป็นหลายที่ครับหลายจุด
หลายจุด
หลายจุด
วันนี้ที่หลักๆก็เป็นแม่กุ้งน้อยเนาะแม่กุ้งน้อยแม่กุ้งน้อยครับผม
ครับ ค่ะ
ตำบล
อ่าทุ่งต้อม
สันป่าตอง ตำบลทุ่งต้อม
ตำบลทุ่งต้อมครับผม
สันป่าตอง
ครับ
พี่ก็เหมือนเพิ่งตื่นนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะผิดพลาดประการใด
ไม่เป็นไรครับ <laughs> ครับผม
ไม่เป็นไร
สำเร็จแล้วภารกิจวันนี้